สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาทำผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวนะคะ อันนี้ไข่ดาวก็กำลังทอดอยู่นะคะ ทอดไปแล้วฟองหนึ่งเนาะ ทอดไปแล้วหนึ่งฟองนะคะ อันนี้เป็นฟองที่สองเนาะ กำลังทอดไข่ดาว แล้วเราก็จะผัดหมูสับนะคะ ผัดกะเพราหมูสับ ก็จะมีหมูสับพริก พริกกระเทียมนะคะ แล้วก็ใบกะเพรา แล้วก็พริกโรยนะคะ พริกสดโรยเนาะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมี อ่า ซอสหอยนางรม น้ำ น้ำปลานะคะ ซีอิ๊วขาว เอ่อ ซอสปรุงรส ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยแล้วแต่ชอบนะคะ บางคนก็ไม่ใส่นะคะ ก็จะใส่ให้ตัด ตัดรสชาตินิดนึงได้นะคะ นี่เรากำลังทอดไข่ดาวนะคะ นี่ไข่ดาวใบใหญ่ๆเลยนะ กินให้จุใจไปเลยสวัสดีค่ะ ยายเล็ก ขอบคุณมากนะคะ กำลัง กำลังทอดไข่ดาวนะคะ ทอดไปแล้วหนึ่งฟองนะคะ ทอดไปแล้วหนึ่งฟองเนาะ ไข่ยางมะตูมนะคะ อันนี้ฟองที่สอง นี่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะผัดกะเพราหมูนะคะ กะเพราหมูสับ ใช้น้ำมันอันเดิมเนาะ ใช้น้ำมันอันเดิมเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเช็ดตะหลิวนิดนึง จะเทน้ำมันออกนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเทน้ำมันออกนิดนึง น้ำมันเยอะไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะผัดเลยนะคะ ผัดต่อเลย คุณยายเจอาสวัสดีค่ะ ไข่ทิ้งก่อน ขอบคุณยายเล็กมากๆนะคะ เดี๋ยวจะผัดกะเพราเลยนะคะ ผัดกะเพราแป๊บเดียว เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ใส่ผักนะคะ วันนี้จะผัดหมูล้วนๆ กะเพราหมูล้วนๆเลยนะคะ หอม กำลังหอม อ่า พริกกับกระเทียมนะคะ ตอนนี้กลิ่นนะคะ กลิ่น พริกกับกระเทียมหอมหอมเลย เดี๋ยวให้ออกสี สีอ่ากระเทียมออกสีสวยนิดนึงนะคะ ใส่จะใส่หมูเลยนะ ขอบคุณคุณยาย เจ อาร์ กับยายเล็กมากๆนะคะ ทำอะไรคะ คุณโคโค่ ผัดกะเพราหมูสับแล้วก็ไข่ดาวค่ะ ไข่ดาวก็ทอดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเริ่มทำกะเพราหมูสับนะคะ โอเค กำลังหอมกระเทียมนะคะ อันนี้เราก็จะเพิ่มไฟนิดนึง เบอร์หกนะคะ ก็จะยี ยีหมูนิดนึง อันนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ กลิ่นหอมๆเลย วันนี้ไม่ใส่ผักนะคะ Oh, are you okay?
Yeah, you right?
Yeah, yeah.
You know if there's
Huh?
You know if there's
Uh, I, I'm not sure. In the bathroom, I'm not sure. เดี๋ยวปรุงรสเลยนะคะ ข้างบ้านทำขวดแตก อันนี้จะเป็นซอสหอยเนาะ เราก็ใส่ประมาณ ต้นแฮป ซอสหอย ซอสปรุงรสนะคะ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาล น้ำตาลสัก ตัดนิดนึง ผงปรุงรส ผงปรุงรสก็ ปลายช้อนนะคะหนึ่งเนาะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ชิมรสชาติก่อน ใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะ นิดนึงเนาะ อืม โอเคได้แล้ว ใส่ผักเลย เสร็จแล้ว นี่กะเพรา กะเพราหมูสับเรียบร้อยนะคะ เอ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะตักใส่จานเลยนะคะ สีสันก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ นี่เลยนะคะ เสิร์ฟร้อนๆ ยายเล็กบอกว่าน่าทานจัง ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ